สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับผม จะมาตกปลานะฮะ โดยใช้เบ็ด อันนี้นะ ของผมอันเก่าๆนี่นะฮะ
Wow.
จะไหวไหม วันนี้มาลองที่บ่อกันนะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูสภาพบ่อ บรรยากาศรอบบ่อจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันซิว่าไอ้จิ๋วของเราเนี่ย นี่นะฮะ ไอ้เจ้าเบ็ดคันนี้นะฮะ จะได้ปลาหรือเปล่า จะไหวไหม เดี๋ยวมารอชมกัน เดี๋ยวผมจะขอตัดภาพไปตอนประกอบอุปกรณ์เสร็จเลยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เอาละครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการ มัดเบ็ดเสร็จแล้วนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใช้ทุ่นนะครับ วิธีตกจะเป็นทุ่นลอยนะ โอเค นี่นะครับ คันเบ็ด ใครอยากสปอนเซอร์ได้นะครับ ยินดีเลย ยินดีมาก คันเบ็ด ดูซิว่าจะไหวไหม จะได้ปลาอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เหยื่อที่ผมใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเหยื่อ ไส้เดือนนะ ของแท้ เพราะปลาบ่อบางทีมัน เราไม่รู้มันกินอะไร บ่อบางบ่อเขาให้ไม่เหมือนกัน ซื้อลำไปบางทีมันก็ไม่กินนะฮะ กินขนมปัง ซื้อลำทำไม <laughs> ซื้อลำทำไมก่อน โอ เค จะมาเริ่ม ฉีกถุงเลนะครับ วะ ดินเยอะมากนะเพื่อนๆ โอเค ไส้เดือนที่นี่ก็จะเป็นไส้เดือน แบบนี้นะฮะ แต่ถ้าเป็นไส้เดือนที่บ้านผมมันจะเป็นไส้เดือนแดง มาลอง เกี่ยวกันดู นี่ฮะ วิธีเกี่ยวนะครับ ผมก็จะเกี่ยวอย่างนี้นะฮะ จะดูหัวกัน ไม่งั้นเกี่ยวไปเดี๋ยวมันจะขาดได้นะฮะ ตรงหัวมันนะฮะ วิธีเกี่ยวของผมนะครับแค่นี้นะฮะ
Oh my gosh!
นี่นะให้เป็นลักษณะนี้นะฮะ เห็นไหม โอเคเดี๋ยวเราไปลองกันเลยนะฮะ เช็ดมือสักนิดนึงก่อน เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนที่ตั้งกล้องก่อนคือ ตอนนี้ผมยังไม่มีที่ตั้งกล้องนะผมยังใช้ขวดน้ำอยู่เลย โอเคเดี๋ยวตัดภาพไปอีกมุมหนึ่งก่อนแล้วกัน มาแล้วครับตอนนี้ เนื่องจาก วางไม่ได้นะครับไม่มีที่วางนะครับ ไม่มีที่วางกล้อง แบบนี้ผมก็นี่เลย มือถือกล้องเพียงมือเดียวไปเลย
Oh my gosh!
โอเค มาดูกันซิว่าเบ็ดสภาพนี้นะฮะ จะเอาอยู่ไหม เราจะได้ปลาอะไรนะฮะวันนี้ ถ้าไม่ได้กูก็ไอ้เหี้ย ก็มาบ่ออ่ะ มาบ่อ กูไม่ได้จะหวังอะไรเยอะขนาดนั้นอยู่แล้ว ไปนะฮะไปแล้วฮะอยู่นู่นครับผม โอเคเราจะตกแค่ใกล้ๆนะฮะ ไม่ตกไกล นะครับ ในกล้องเห็นไหม โอเค นี่นะฮะเราจะตก ประมาณ ใกล้ๆ ตอนนี้นะครับเราก็ รอปลากินนะฮะ โอเค จะเปิดไอ้ นี้ให้มัน เปิด เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้ตกปลานานนะฮะเฮียลืมเลย โอเคไม่เป็นไรเปิดไอ้ตรงเนี้ยทิ้งเอาไว้เวลาปลากินมันจะได้ไม่ดึงลงไปนะ โอเค ลมเย็นมากนะครับอากาศดีมาก ตอนแรกผมว่าจะไปบึงสำราญนะแต่ว่า ไม่ไหวมาที่นี่ก่อน บรรยากาศรอบบ่อรวมๆแล้วโอเคมากนะฮะ เป็นแบบ ผมจะพาเดิน นี่ฮะ เป็นศาลานะฮะ ที่นี่ปิด4 ทุ่มนะครับที่นี่บ่ออะไรไม่รู้นะเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ ใต้โพสต์นะฮะ เดี๋ยวจะทิ้ง location ไว้ให้ นี่ดูทรงแล้วน่าจะรออีก พักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตอนที่ได้ปลาเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับ เหยื่อนะครับ ไม่แน่ใจไป ว่า ตอนขว้างไปเนี่ย ตัวไส้เดือนเนี่ยมันพันกับสายเอ็นแล้วมันขาดหรือว่าปลากินนะฮะ แต่ผมว่าแม่งพันกับสายเอ็นแล้วขาดครับ ปลาไม่แดก โอเค การใส่เหยื่อรอบที่2ของเรานะครับ อันนี้ มาลองดูซิว่าจะได้ไหม เดี๋ยว ตอนนี้นะฮะ เป็นเวลาเที่ยงนะฮะ เดี๋ยวสัก บ่ายโมงยี่สิบนะครับ ถ้ายังไม่ได้ตัวนะครับ ผมจะล้มเลิกภารกิจ เดี๋ยวไปเล่นสวายกันดีกว่า ปลาบอกไม่แดกแล้วคิดว่าสวายจะแดกไหม เว้ย ฮะลองอย่าไปท้อนะฮะ ใส่เหยื่อไส้เดือนไปเลย ขอตัวใหญ่ๆอ่ะ ตัวใหญ่ได้ไหม แบบเห็นแล้วแบบชอบอย่างเงี้ยอยากกิน ผมก็ไม่รู้นะฮะว่าวิธีเกี่ยวเหยื่อที่ถูกต้องเนี่ยเขาเกี่ยวกัน แบบไหนนะ แต่คือกูจะเกี่ยวอย่างนี้ <laughs> โอเค วิ ชึบ ไก่นะฮะ มีไก่เดินมาหาด้วยนะ กินไส้เดือนไหม กินเปล่า กินไส้เดือนไหม อ้าว อยู่ๆเอาไส้เดือนไปตกไก่แล้วนะฮะ ให้ไก่กินแล้ว คงปลาไม่ตกแล้วนะฮะ จังหวะนี้ <laughs> เกี่ยวไป ผ้าม่านนะฮะ ขออภัยด้วยนะครับ เมื่อกี้พอดีผ้าม่านมันปลิวมาฮะ ลมค่อนข้างแรงนะฮะ แม่งมาอีกแล้ว ไม่เป็นไรนะฮะ นี่ฮะ ผมจะเกี่ยวแบบ2ตัวเลยนะ เอาแบบเหยื่อใหญ่ๆเลย เผื่อบางทีมันอาจจะมองไม่เห็น เกี่ยวเปล่าไม่รู้ กูก็เพ้อเจ้อไปเรื่อยอ่ะ พูดไปเรื่อย <laughs> จะกินเปล่าวะ ฮะ นี่นะฮะ เกี่ยวแบบเป็นก้อน ก้อนๆลงไปเลย ไม่ต้องไปเกี่ยวตัวเดียวแล้ว พอดูทรงแล้วถ้าไม่แดกก็คงจะได้ทิ้งนะฮะ โทรศัพท์ นี่นะฮะ ที่ข้อเสียของการไม่มีไม้ตั้งกล้องนะฮะ ยังไงก็ขอฝากตัวด้วยครับ พอดีมือใหม่ ถ้ามีคนติดตามเยอะกว่านี้จะปรับปรุงให้ดีกว่านี้ครับ อุปกรณ์ยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะ แต่ก็สึก อยากจะถ่ายเหลือเกิน อยากจะทำนะ เอาละครับ ตอนนี้ เกี่ยวเหยื่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปตีกันเลยดีกว่า ไป ตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาขว้างเหยื่อกันนะ ปลามันอาจจะอยู่ตรงต้นไม้ก็ได้ ร่มๆนะ รอกแม่งก็ฝืดเกินนะ ตรงไหนดี นี่ตรงต้นไม้ตรงนั้นนะ อุ๊ย ปลาวืดนะฮะ เอาไหมเอาไหม โอเค เดี๋ยวผมจะขอตัดคลิปไปตอนที่ ตีออกไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะซูมให้ดู ตียากมากใช้มือเดียว ตอนนี้นะครับ เขวี้ยงเหยื่อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ลองเขวี้ยงไปริมตลิ่งมั่งนะ เผื่อจะ มีโอกาสเบ็ดกากๆ ใครสนใจที่ สามารถสปอนเซอร์ ได้เลยนะฮะ ใครสนใจที่จะเป็นสปอนเซอร์เบ็ด แล้วก็วางไว้อย่างนี้ ปลาล่าก็ลงบ่อไปเลย ตีไปตรงนู้นฮะ ใต้ร่มไม้นะ โอเค แล้วก็มานั่งรอกันดีกว่า อันนี้ก็คือตอนแดดร่มแล้วนะครับ สังเกตได้ว่า แห้วแดกนะครับ ตอนนี้ ไม่มีการขยับเขยื้อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมว่าผมก็จะไปแล้วล่ะ มีเวลาจำกัดอยู่นะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะไปตกสวายให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวจะไปตกสวาย ดูซิว่าจะได้ตัวไหม จะใช้เบ็ดอันนี้แหละ พอมีอยู่คันเดียว ใครที่สนใจสปอนเซอร์เบ็ดก็ อยู่หน้าโปรไฟล์นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลย เนี่ยดูทุ่นสิ นิ่งมาก โอเค สำหรับวันนี้นะครับ ก็ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ คลิปต่อไปก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ แล้วกดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้จบเท่านี้แล้วครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย